สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่428นะครับ428นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ428นะครับ รายการละ200 บาทครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับคมลึกนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับ ต่อมาเป็นสมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ มันก็คมลึกนะครับมีแตกลายงาครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ ต่อมานะครับหมายเลขสามนะครับ เป็นสมเด็จเก่าเหมือนกันนะครับมีมวลสารนะครับเป็นเม็ดๆก้อนเลยนะครับหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ เหรียญหล่อใบพุทราหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเจ้าสัวนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เป็นพิมพ์เจ้าสัวนะเป็นหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับด้านหลังมีรอยแต่งตะไบนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ อายุ105 ปีนะครับตอกโค้ดนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสภาพใช้นะครับ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับ เนื้ออันปาก้านะครับปี2505นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข10เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่ออุ่นนะครับวัดตาลกงนะครับ หมายเลข11นะครับ ตาหลวงพ่ออุ่นนะครับ หมายเลข12นะเป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ13นะเป็นหลวงพ่อปานนะครับ พ่อปานเนื้อดินนะครับ เป็นพิมพ์ทรงเม่นขี่เม่นนะครับหมายเลข13นะครับ บัวคมๆเลยนะครับเนี่ยครับ14นะครับเป็นหลวงพ่อปานเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ไก่นะครับ อุบผงด้านบนนะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับ มีแร่ดอกมะขามนะครับหมายเลข15นะครับ หมายเลข16นะครับเป็น หลวงพ่อหนูวัดทุ่งแหลมนะครับ เป็นหนุมานนะครับ 17เป็นเหรียญ หลวงพ่อหมุนนะครับ ปี43นะครับ มีตอกโค้ดนะครับ หมายเลข18นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะครับ เกาะพะงันนะครับกระไหลทองนะครับ หมายเลข19นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อแฉ่งนะครับ วัดบางพังนะครับ หมายเลข20นะครับ เป็นแพะนะครับแพะเขาแกะนะครับ มีจานนะครับ21นะครับเป็นหลวงพ่อโตนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อโตนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เก่าเลยนะครับ หมายเลข22นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับกระไหลทองนะครับ ต้องเป็นหนุมานนะครับ หมายเลข22นะครับ หมายเลข23นะครับเป็น สาริกาหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เป็นสาริกาหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ กระไหลทองนะครับสาริกาหลวงพ่อสุดนะครับ24นะครับเป็นพระ ผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ25นะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ26นะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงพ่อนกนะครับวัดเขาบางเหยรุ่นแรกนะครับปี35นะครับ ตาหลวงพ่อนกวัดเขาบางเหยนะครับจังหวัดชัยภูมินะครับ27นะครับเป็น ชินราชครับ ชินราชใบเสมาเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่วครับชินราชใบเสมาเนื้อตะกั่วนะครับ 28เป็นรูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะครับ รูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะครับหมายเลข28นะครับ หมายเลข29นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมเก่านะครับ พ่อเงินนะครับปี2506นะครับ เป็นเงินปากก้านะครับ30นะครับ เป็นพระเนื้อดินครับ เป็นพระกุณาดูนะครับพิมพ์ปกโพนะครับเนื้อดินนะครับ วัดมหาสารคามนะครับหมายเลข30นะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ในการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไปนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ